ข้อยย้านนี่ มื้อนั้นข้อยมาผู้เดียวข้อยยังย้าน ข้อยเห็นสองหัวจั่งซี้แหล้ว มื้อนั้นข้อยก้มเก็บเอาบัดนี้ ได้ยินตั้งแต่บันได ได้ยินตั้งแต่เสียงหญ้าแคกเลี้ยวไป เขาหันหลังใส่กันน่ะ เขาจะคุบคอน่ะ เออ สงสัยคนจรน่ะยาย คนจรพวกกินขี้ยา พวกมันมา มันได้คนก็เอา ได้เงินก็เอา บ่ล่ะ พอได้ไป นั่นมันเบิ่งทรงมันมีอยู่เด้อ อย่าสว่าบ่มีเด้อ ข้อยกั้นใจถ่ายทางพุ้นก่อน ข้อยกั้นใจถ่ายก่อน กั้นใจถ่าย กั้นใจขี้ก่อน <laughs> หมามันยังบ่ย้าน คนยังย้านเนาะ คนน้อยบ่ย้านนะ คนใหญ่ย้าน เขาเฮ็ดใหม่นี่ยาย เขาก็เฮ็ดปีกายนี่ เออ ตอนนั้นมันผุไปแล้วเด้ ตอนเขามากับลูกเขาน้อยๆ ไป ตอนเขาจะเฮ็ดแนวกั้นไว้คนขึ้น คนก็ยังมาอยู่ เขาเอาเชือกผูกไว้บ่ให้กัน ก็ยังมีคนมากล้ามาอยู่
คนแต่ว่าจะมาออกกำลังกาย
บ่แล้ว ย้านมันพื้นลงแล้ว มันก็มีทางเข้าหลายทางอะนะ บ่จำเป็นต้องสิทางนี้อะนะ หม่องเคยพาจะเข้าหม่องหนึ่งก็มี หม่องพุ้นก็มี มันมีหลายทางอะนะ บ่จำเป็นต้องสิมันมาว่าหม่องแต่ผุๆ มานั่นล่ะ มื้อนั้นข้อยถ่ายคลิปมันบ่แจ้งแหม มันเป็นมัวๆ แหม เบิ่งแหน่ หาเห็ดปวกมันออกทางพุ้น มื้อนั้นเฮาก็ได้อยู่นี่ เห็ดปวกมันสิขาวจั่งใดเดี๋ยวนี้ หาเว้าหลาย ห้ามโดดดงพงป่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ บ่แน่เด้ น้องข้อยได้แล้ว เขาก็ทางพุ้นเขาก็ได้หลายอยู่เด้ เออ เขาได้แกงได้แกงกันเด้ บัดนี้น้องข้อยบ่เฮ็ดงานแล้ว มันมีเวลาไปถ่ายคลิปให้ข้อยแล้วบัดนี้ เอามาเบิ่ง หิมะ มาเบิ่งเห็ดขาวหม่องนี้แล้วค่อยกลับ ห้วย ยายห่านี่ มันมาถ่ายดอกไม้โบราณนี่ ต้นไม้โบราณนี่ มื้อนั้นข้อยถ่ายมันน่ะภาพแตกมันน่ะบ่งามแหม สิไปห้องน้ำ ข้อยก็คร้านไป มันไกลเติบอยู่ที่พุ้นห้องน้ำ ไปห้องน้ำบ่เจ้า ข้อยย่านข้อยปวดเยี่ยวนะ เอาบ่ออกตัวมื้อนั้นข้อยมา มันยังออกอยู่ บ่ออกเลยยาย มื้อนั้นข้อยมาแล้วออกอยู่หม่องนี้ ไปกลับมันสิไปเสียเวลา แต่ข้อยว่าสิไปห้องน้ำ ถ้าไปทางหน้าเขาก็ได้ดอกไป แล้วมื้อนั้นข้อยมาแล้ว ลาวขาวตัวแล้ว ลาวแก่แล้ว หม่องเขามาเจ้าจำได้บ่ เจ้าจำได้บ่มื้อนั้น เดี๋ยวบ่ได้ตีนแฮดอันเดียวนี่บ่ เอาเห็ดหยังยายนี่ นี่แหม นี่แหม กินได้อยู่บ่ เห็ดเขียวขอนนี่ นี่แหม บ่ ข้อยกิน อุ้ย
เห็ดอันนั้นคือเห็ดหลินจือ
เอ้ย
อย่าไปเอาเถอะ ย่า เอา บ่เคยกิน
เอาใส่พร้อมกันละ เดี๋ยวข้อยสิกินดอก
เฮ้ย ยายไปหากินไหน
เอ้า งามงาม พี่น้องกินได้บ่ ผู้ใดเคยเห็นบ้างเนี่ย เออ ก็ไปลองเบิ่งดู